ขอเชิญท่านแรกนะครับคุณสมัญญาบางพระครูนะครับ ท่านนี้มีประสบการณ์ในเรื่องของโรควัณโรคนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับขอเชิญพร้อมกันเลยครับคุณประนอมนิราชภัยครับสองท่านนี้นะครับจะมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังนะครับบางท่านนั้นที่ป่วยไม่สบายหรือคนใกล้ชิดมีอาการดังกล่าวอาจจะได้ข้อมูลความรู้ไปด้วยนะครับโดยที่อาจารย์ทั้ง3ท่านนั้นจะให้คำแนะนำ ในเชิงวิทยาศาสตร์และการแพทย์ด้วยนะครับคุณสมัญญานี้ป่วยเป็นโรควัณโรค
ค่ะ
อาการเป็นยังไงครับก่อนที่
ก็คือว่า
คุณหมอจะบอกว่าเป็นวัณโรค
อาการเริ่มแรกคือจะแบบไอแห้งๆอะค่ะแล้วก็เบื่ออาหาร แล้วก็น้ำหนักจะลดลงเร็วมากอาทิตย์หนึ่งนี่2-3
ครับ
โลเลยนะคะแบบผอมดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ วันนั้นไม่สบายก็เลยไปหาหมอ
ครับ
ค่ะแล้วก็หมอก็เอ็กซเรย์ดูอะไรค่ะแล้วพบว่าที่ปอดเนี่ยเป็นจุดดำๆเหมือนเป็นไรฝ้าค่ะ
ที่ปอดพอเอ็กซเรย์ออกมาเป็นจุดดำๆ
ดำๆ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใหญ่ไหมครับ
ก็ เป็นกลมๆไม่ได้บอกค่ะแต่ว่ามันเป็นลายๆข้างบนเนินปอดขึ้นมาค่ะ
คุณหมอบอกขนาดไหมฮะ อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ อาเจียนออกมาติดกับเสมหะค่ะเป็นเลือด
โอ้
แต่ก็ตอนนั้นยังไม่เยอะมาก
ครับ
ก็ คุณหมอให้ไปหาหมอก็ไม่ไปอะค่ะก็คือแบบคิดว่าเป็นอะไรมาก
อือฮึ ตอนนั้นเนี่ยแล้วเราไปปรึกษาคุณหมอว่ายังไงบ้างครับคืออาเจียนเป็นเลือดแหละตกใจแน่นอนละ
ค่ะคุณหมอก็ให้ไปพบก็ไม่ไปจน มาถึงแบบเป็นหนักมากก็คือแบบ อาเจียนออกมานี่แบบ เลือดนี่แบบ เป็นเต็มห้องน้ำเลยค่ะพี่แบบเหมือนอาเจียนไม่ได้แบบแล้วก็เป็นริมๆแดงๆอะค่ะเป็นเหมือนลายๆออกมา
อืมอืม
แบบเยอะมากถ้าเกิด เป็นเต็มถ้วยอะพี่ถ้วยใหญ่ๆอะ
เขาบอกเป็นขันเลยเหรอฮะที่
ใช่ค่ะเยอะมากแล้วก็ยังแบบไม่บอกใครนะพี่ก็คือแบบกลัวได้ไปหาหมออีก
โอ้โห กลัวหมอ
<laughs> กลัว
กลัวอันนี้นี่ต้องบอกว่านี่กลัวหมอมากกว่ากลัวตายนะฮะ
ค่ะ
ไม่กล้าไป
ไม่กล้าก็เลย
สันนิษฐานว่าตัวเองเป็นอะไรไหมตอนนั้น
รู้แต่ว่าแบบกลัวคงจะไม่รอดแน่ๆเลยเพราะเยอะมากออกทางจมูกด้วยแบบคือแบบเยอะมากแบบพุ่งพุ่งเหมือนเราอาเจียนปกตินะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นอะไร
ยังค่ะ
ยังไม่ทราบสุดท้ายแล้วตัดสินใจจะไปหาหมอ
สุดท้ายก็คือก็นอนไป2 วันนะพี่ตื่นขึ้นมาคือแบบห้องไอซียูไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ไม่รู้ตัวเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดยังอาเจียนอยู่ต้องฉีดยาเพื่อไปห้ามเลือด
ครับ
แล้วเข็มหนึ่งก็เกือบ60,000นะพี่เข็มนะ
สุดท้ายแล้วคุณหมอบอกว่าเป็น
เป็นวัณโรคค่ะ
ขั้นมีขั้นไหมฮะ
ก็ คุณหมอไม่ได้บอกขั้นแต่จะคุยกับแฟนหนูก็ไม่ทราบเพราะหนูก็นอนอยู่ไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นวัณโรค
อาจารย์ครับวัณโรคนี่มันเข้าไปทำร้ายร่างกายยังไงบ้างครับ
มันก็เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะที่มันจะไปเจริญเติบโตอยู่ที่ปอด พอมันเจริญเติบโตอยู่ที่โน่นอันนี้มันสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ร่างกาย ปกติมีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันไปอยู่บริเวณปอดปอดมันก็ทำงานลำบากถูกไหมฮะแล้วมันยังทำให้เนื้อปอดเนี่ยเสียไป
ครับ อืม ครับ
นะฮะ
อย่างอาการนี้ถ้าเกิดของคุณสมัญญานี่ถ้าเกิดไม่ดูแลหรือว่าดูแลไม่ทันนี่จะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็สมัยแต่ก่อนตอนที่เราไม่มียารักษาวัณโรคเนี่ยก็เสียชีวิตทุกราย
ครับ
นะฮะเพราะว่าปอดนี่สำคัญเพราะว่าปอดต้องเป็นตัวรับออกซิเจนเป็นตัวฟอกเลือดใช่ไหมฮะ
ฟอกเลือดอ่าฮะ
ค่ะ
โอ้โหเสี่ยงตายมากเลยนะตอนนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ทานยาหมอ อาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับผ่านไปกี่เดือนแล้ว
2 เดือนค่ะ
ประมาณ2 เดือนก็ยังไม่ดีขึ้น
ก็คือยังปกติก็ทานยาหมอปกติทานอาหารก็น้อยปกติก็คือไม่ทานอะไรเยอะ
ทานยาหมอปกติ อ่าฮะเสร็จแล้วเริ่มทำไมต้องแสวงหา
ค่ะ
ตัวช่วยอื่นๆ
ก็พอดีว่าคุณแม่ค่ะเขา
ครับ
ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งแบบคุณพ่อก็ทานพ่อเป็นริดสีดวงเขาก็เลยว่า
ครับ
เออลองทานนี่ดูอาจจะดีขึ้นอาจจะช่วยทำแบบ ให้ไปบำรุงร่างกายส่วนที่เราไม่ดีแล้วก็
อืม
ทำให้เราแบบทานอาหารได้อะไรได้เนี่ยค่ะ
ครับ
หนูก็ยังไม่ทานอยู่ดีหนูว่าหนูกลัวยามาก
ก็คือไปรู้จักบิมมาแหละ
ค่ะรู้จัก
ไปรู้จักบิมแต่ว่ายังไม่กล้าลอง
ยังไม่กล้าค่ะ
เห็นบอกว่าเม็ดใหญ่
ไม่ ก็
อาจารย์ครับช่วยกรุณาทำให้เม็ดเล็กลงได้ไหมฮะ ขอเปลี่ยนไซส์เลยนะ เม็ดมันใหญ่เลยไม่กิน
ค่ะ ค่ะก็ปกติยาหมอก็เกือบ10 เม็ดแล้วค่ะแล้วมากินเพิ่ม
แต่ผมเชื่อนะคุณสมัญญานี่ไม่กล้าจริงๆหมอยังไม่ไปหาเลยนะฮะจะเราพูดถึงยาที่ต้องให้กินเนี่ยคงไม่กินละ อ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ ลูกชายเป็นชอบเลือดกำเดาชอบไหลอะค่ะแต่ตอนเวลาก็ลูกชายก็เลยทานหนูก็เลยนั่งมองลูกหนูก็ชอบทานเนาะบางทีก็ขอทานบิมขอเองทานเอง
ครับ อ๋อเหรอลูกชายขอกินเองเลยอ่าฮะ
ง่ายกว่าหนูอีก <laughs> ใช่ หนูก็เลย เห็นพ่อก็ดีขึ้น
อืม
หน้าตาพ่อสดใสเลยค่ะหนูก็เลยลองมาทานดูเช้าสองกับวันสองเย็นสองวันละ6 เม็ดอะค่ะพี่
ตอนนั้นยังไม่ได้ปรึกษาใครเลย
ยังไม่ปรึกษาก็ปรึกษาแต่คุณแม่อย่างเดียว
ปรึกษาคุณแม่คุณแม่บอกให้กินเช้าสองกลางวันสองเย็นสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ่านไปกี่เดือนครับ
ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
เห็นอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็ทานข้าวได้นะคะคือจากลิ้นที่ไม่รู้รสชาติก็รู้สึกว่าทานอะไรก็อร่อยขึ้นรู้สึกว่า
อืม
ผิวพรรณนี่ดีขึ้นปกติจะดำแบบแห้งผอมกว่านี้เยอะมาก
นี่ดูไม่ออกนะฮะคือถ้าสังเกตจริงๆผมเห็นตอนแรกบอกว่าเป็นวัณโรคไม่เชื่อเพราะคนเป็นวัณโรคเนี่ยผิวจะคล้ำหน้าจะโทรมมากตาจะโหลเลยนะฮะใช่ไหมอาจารย์ครับนะฮะแต่นี่ดูไม่ออกเลยเสร็จแล้วพอผ่านไปเดือนครึ่ง
ค่ะ
อาการดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
กินได้นอนหลับ
ค่ะ แล้วก็คุณหมอก็เลยนัดไปเอ็กซเรย์ดูอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
จุดอะไรที่เป็นตามปอดตามซี่โครงก็หายไปคุณหมอก็ลดยาลงลดมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
อืม มันหายไปเลยเหรอฮะ
ก็คือว่าทานควบคู่กับยาหมอหนูไม่ได้เลิกทานยาหมอนะคะ
ครับ
คือหนูก็ทานควบคู่กันไปก็ไปตรวจหมอก็ลดยาให้ปกติคือหนูทานได้ หนูอาจจะแบบทานอะไรไม่ค่อยได้ร่างกายหนูเลยไม่แข็งแรงด้วยค่ะแล้วก็แบบ
อืมอืม
ทานได้ได้ก็หมอก็ลดยาลงจนแบบครั้งสุดท้ายที่ไปตรวจก็คือไม่พบเชื้อตัวนั้นแล้ว
โอ้โหจากอาการที่ผมเชื่อว่ารุนแรงนะครับวัณโรคในขั้นที่ของคุณสมัญญาไอ ไอออกมาเป็นเลือดนะฮะอาเจียนออกมาเป็นเลือดอย่างนั้นเนี่ยแต่ในขณะที่บิมเข้าไปเดือนครึ่ง ประมาณเดือนครึ่งควบคู่กับยาหมอ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ครับ
ครับ เรามีข้อมูลที่เพิ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยของ ศูนย์วิจัย เทคโนโลยีชีว การแพทย์
ครับ
ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับโดยศาสตราจารย์ดร.วัชระกสิณฤกษ์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นแห่งชาติ
ครับ
อยู่ในทีมงานของเรา ทดสอบกับแคปซูลของเราในอาสาสมัครนะครับ
อือฮึ
กินวันละแค่4แคปซูลเท่านั้น
ครับ
เราก็พบว่า แคปซูลของเราจะช่วยให้เม็ดเลือดขาวตัวที่เป็น TH1 คือ T helper cell ซึ่งตัวนี้ตามปกติเซลล์ตัวนี้มันไม่ได้ทำหน้าที่ไปช่วยจัดการกับอะไรเลยนะไม่สามารถฆ่าเชื้อได้แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้น
อืม ครับ
ให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดอื่นที่เรียกว่า killer cell นะฮะพวก
ครับ
T cell พวก T cell นักฆ่า
อ่าฮะ
ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นนะครับโดยการหลั่งสารอินเตอร์เฟอรอนแกมมาหลั่งสารทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ เออ ครับ
ทำให้ประสิทธิภาพในการฆ่า เป็นเพชฌฆาตที่ดีขึ้น
โอ
ในการ
้
กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
ครับ
อย่างกรณีนี้เชื้อแบคทีเรียตัวนี้มันก็สิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในปอดนะครับ
อืม
ไม่เพียงแต่แบคทีเรียหรอกไวรัสเชื้อราหรือแม้กระทั่งมะเร็งนะครับเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวนี้มันก็จะช่วยให้
ครับ
นักฆ่าในร่างกายเม็ดเลือดขาวที่เป็นนักฆ่าเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นชัดเจนครับข้อมูลของเราชัดเจนว่ามันไปช่วยทำให้เม็ดเลือดขาวขจัดเอาเชื้อตัวนี้ได้ดีขึ้นได้ดีขึ้นนะครับข้อมูลหลังสุดที่เราพบในชุดเดียวกันนี่ฮะนอกจากว่าจะมี
ครับ อืม
TH2 คือ T helper cell 2 เพิ่มขึ้นที่ทำให้เม็ดเลือดขาวตัวอื่นมีประสิทธิภาพในการฆ่ามากขึ้นเนี่ยนะครับก็พบว่ามันมี
ครับ
TH17 TH17 เนี่ยเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เขาเพิ่งพบในวงการ วิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันนะฮะในปี 2 ปีนี้เอง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เอาข้อมูลล่าสุดของวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
เราก็พบว่า Operation BIM เนี่ยสามารถเพิ่ม TH17 ได้ 4-5 เท่าตัว
โอ
แล้วตัว้นี้มันทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ไปเก็บกวาดเอาสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายที่ TH1 และ TH2 จัดการไม่หมด
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะมันมี2ก๊อก
ม โอ้โห
ก๊อกแรกฉมังก๊อก2กวาดเลย
อ่าฮะ
นะ มันไม่เหลือครับ
เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เดือนครึ่งก็ทำให้ จุดหรือว่ารอยที่ดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยหายไปล่าสุดได้ไปตรวจกับคุณหมอไหมครับ
ไปค่ะ
คุณหมอแจ้งว่า
ก็คือไม่ต้องทานไม่สั่งยาให้แล้วคือจบ เคสหายหมดแล้วโอเคดีแล้ว
เอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เพิ่งไปตรวจเมื่อเดือนตุลาเนี่ยค่ะที่ผ่านมา
เมื่อตุลาปลายปีที่แล้วประมาณ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
4-5 เดือน
ค่ะ
จากอาการใกล้ตายเลยนะน่ะผมว่า ไอออกมาเป็นเลือดขนาดนั้นน่ะ โอ้โหตอนนี้ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นแล้วค่ะ
ไม่มีเชื้ออยู่แล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
ในโรคนี้มันหายไหมฮะอาจารย์ครับผมไม่มีความรู้จริงๆวัณโรค
หายได้ค่ะ
อือฮึ
สมัยแต่ก่อนเราไม่มียา
ครับ
ใช่ไหมฮะที่ว่าใครเป็นวัณโรคแล้วก็มักจะตายซึ่งชาวบ้านทั่วไปเขาจะเรียกโรคอะไรนะรู้จักไหมคะ ฝีในท้องใช่ไหมฮะนั่นก็คือไอออกมาเป็นเลือด
อ๋อเกิดไม่ทันฮะ
อันนี้คือวัณโรคค่ะ จะบอกว่าอาจารย์รุ่นไหนเนี่ย
ไม่ใช่ฮะผมก็บอกผมเกิดไม่ทันครับอาจารย์ไม่ได้ระบุรุ่นเลย
ครับ
อ๋อคือโอกาสปัจจุบันนี้หายได้
หายได้เพราะว่าปัจจุบันเรามียาดี
ครับ
แล้วถ้าร่างกายแข็งแรงใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีสองชุดเนี่ย T helper 1 กับ T helper 2 อยู่ในสภาวะสมดุลร่างกายก็จะช่วยกวาดแบบที่อาจารย์พิเชษบอกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยทำให้เห็นผลเร็วขึ้น
ครับ อื ม ครับแต่ที่สำคัญเลยต้องควบคู่กับยาที่คุณหมอสั่งด้วย
ครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับเพราะว่ารายการนี้แพร่ภาพทางทีวีด้วยผมถือโอกาสให้ความรู้กับผู้ชมนะครับ
ครับ
ตลอดเวลา3ปีที่ผ่านมาเราอธิบายประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพเนี่ยด้วย interleukin 2นะฮะปัจจุบันนี้วิทยาการล้ำหน้าไปมากแล้วการใช้
ครับ
interleukin 2 อธิบายอย่างเดียวว่าทำให้เม็ดเลือดขาวมีความสามารถในการขจัดสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันน้อยไปแล้ว มันล้าสมัยไปแล้วนะครับเพราะนั้นเราพูดถึง TH1 นะ T helper cell 1 แล้วก็ TH17 นะความสามารถที่เราเพิ่มให้กับเม็ดเลือดขาวนักฆ่า
ครับ
Natural Killer Cell T cell ทั้งหลายแหละ
อืม
ที่ธรรมชาติสร้างให้เป็นนักฆ่าอยู่แล้ว
ครับ
ให้ทำหน้าที่ได้ดีขึ้น
โอ้ฟังดูเหมือนยอดมนุษย์เลยนะฮะ
นะครับ
มี T1 T2 นะครับ